ครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จไปถึงว่า
ครับ
ขอบคุณสื่อมวลชนนะฮะแล้วก็ดารา เหล่าศิลปินทุกแขนงนะฮะที่ให้มาเกียรติมาร่วม มารับรางวัลในครั้งนี้นะครับ
สำสำหรับดาราศิลปินที่มารับรางวัลในวันนี้เราคัดเลือกจากอะไรยังไงเหมือนปีที่ผ่านมาหรือปีนี้เป็นพิเศษอะไรยังไงไหมครับกับครั้งที่หก
ก็คัดเลือกจากผลงานฮะ
ครับ
คัดเลือกจากผลงานต่างๆที่ แสดงมาแล้วก็ ให้กรรมการมาช่วยกันตัดสินนะครับว่า ดาราท่านใดศิลปินท่านใดสมควรได้รับรางวัลแบบไหนครับ
อ่ะพี่ครับเป็นไงบ้างครับครั้งที่หกแล้วครับนาฏราชอวอร์ดครับ
ก็ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผู้ที่ทำงานอยู่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นที่น่าชื่นชมแล้วก็น่ายกย่องนะสำหรับ ดารารุ่นเก่าๆ หรือว่า นักร้องนักแสดงรุ่นใหม่ คือมันทำให้คนรุ่นเก่าเป็นแบบอย่างรุ่นใหม่ แล้วก็เมื่อ อ่า ทางอาจารย์เองเนี่ย อ่า ดาราอินไซต์เนี่ยได้ทำ เอ่อ กิจกรรมนี้ขึ้นมาหรือว่าได้มอบ แล้วก็มีคณะกรรมการคัดเลือก และที่ผอ.ดูนะ การคัดเลือกเนี่ยถือว่าเหมาะสมมากๆ ถือว่าเหมาะสมนะกับการที่ได้คัดเลือกอย่างคุณแอนเนี่ยค่ะ หรืออย่าง เอ่อ พิธีกรหลายๆท่านที่อยู่ในใจแล้วก็ถือว่าเป็นการคัดเลือกที่ ที่ดีแล้วก็ยุติธรรมสำหรับ ทั้งคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่อย่างอา อา อารองเนี่ยนะ ก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่ทำความดีจะได้เหมือนเป็นการสนับสนุนให้เขามุ่งมั่นที่จะทำดีเป็นตัวอย่างเพื่อสังคมต่อไปค่ะ
พี่พี่พี่แอนครับ
ค่ะ
พี่แอนพูดหน่อย
กับรางวัลในวันนี้ครับความรู้สึกหน่อยครับ
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ปลื้มใจมากๆ เพราะว่าแอนเชื่อว่าดาราทุกคนนักแสดงทุกท่านนี้ค่ะ เวลาที่ได้รับรางวัลทุกคนก็จะหายเหนื่อย
ครับ
นะเพราะว่าแต่ละแต่ละคนก็จะต้อง ค่อนข้างที่จะทำงานกันหนัก โดยเฉพาะผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกๆคนทีมงานนะคะ แล้วโดยเฉพาะเราเองเราก็ได้เหมือนแบบหายเหนื่อย แล้วก็ชื่นใจปลื้มใจก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการที่ มอบรางวัลให้กับนักแสดง ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับนักแสดง แล้วก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกๆท่านค่ะ
อ่าน้องน้องอลิสครับ อ่ะอลิสอลิสก่อนก็ได้ความรู้สึกกับรางวัลที่เราได้รับในวันนี้นะครับ
ค่ะก็ ค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะ แล้วก็ด้วยความที่หนูรู้จักรางวัลนี้มาแล้วคือหนูก็แบบว่าอยากได้โอกาสนี้มา แล้วทีนี้พอได้มารับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณ มากๆเลยนะคะ
อ่ะเอวากับไมมิดนิดหน่อยครับ
ได้ทั้งคู่เลยค่ะ
ทั้งคู่เลยครับ
โอเคหนูพูด
ความรู้สึก
ก็ความรู้สึกคือดีใจมากๆค่ะเพราะว่านี่ก็คือรางวัลแรกในชีวิตของหนูเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่พี่แอนพูดเลยค่ะ มันเป็นกำลังใจให้เราอยากทำสิ่งดีๆต่อไป แล้วก็ทำให้คนที่เห็นที่ทำตามความฝันเนี่ยเขาก็จะได้เห็นด้วยว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เอวาทำได้ หรือคนที่ได้รางวัลวันนี้หลายคนทำได้ เขาก็เชื่อว่าวันหนึ่งฝันเขาก็จะเป็นจริงเหมือนกัน แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการที่จัดสิ่งดีๆ แบบนี้ให้พวกเรา creator ทุกคนค่ะ
ครับ
ดูแบบผมไม่ได้ผมไม่ได้รางวัลแต่แค่ภูมิใจในในทุกคนเลย พอเห็นเขาเหนื่อยพอเห็นเขาทำงานหนักก็ภูมิใจในทุกคนแล้วก็โดยเฉพาะแฟนนะครับภูมิใจที่สุดครับ
เออ พูดน้อยพูดน้อยพูดน้อยแต่แบบว่าหมัดหนักหมัดหนัก
แล้วก็ ราเชน
ค่ะเชิญเลยค่ะ
กลับกลับมาตรงไม้หน่อยครับ
หยิบมาตรงไม้นิดนึงค่ะ
ขอบคุณ ผู้บริหารทุกท่านนะครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ได้แต่วันนี้ก็เดี๋ยว กลับไป ทำผลงานใหม่เรื่อยๆ ก็ได้ติดตามรับชมกันครับ
ครับ
มีใครพูด
ยินดีค่ะวันนี้ก็แล้วก็ภูมิใจมากที่ได้มาร่วมงานนะคะ เป็นประธานร่วมในครั้งนี้ เพราะว่ามีความชื่นชอบอย่างพี่แอนเหมือนกันค่ะต้องติดตามตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจมากค่ะ ที่ได้ที่ได้ยืนใกล้ๆค่ะ
อ่าปี
ประจำทุกปีในเดือน
ครับอ่าปีต่อไปนี่ก็คือเราจะพัฒนาฮะปรับปรุงอะไรที่ขาดตกบกพร่องเราก็จะ ทำให้ดีขึ้นนะครับ ปีนี้ อ่าทุกอย่างออกมาดีครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณสื่อมวลชนนะฮะ ที่ให้ความร่วมมือให้เกียรติมาร่วมในงานในครั้งนี้นะครับ แล้วก็เหล่าศิลปินดาราทุกท่าน ที่ให้เกียรติฮะได้มารับ มารางวัลในครั้งนี้ขอบคุณครับ